<laughs> วัวยิ้มกับวัวยิ้มเอ้ยยันมายิ้มกับกล้องเลยลูก <laughs> ยิ้มให้กล้องว่าจะเจ้าครับผม <laughs> ป่าลงตรงหนึ่งใบใจครับ วันนี้ยังไม่เอาวัวเมียลงมาเจียบในบรรยากาศครับ ไป หืม ไม่ได้เลยนี่กับ เจ้าครับเลยมันก็เหี่ยวครับ ฮึ <laughs> นู่นครับ ในกกนู่นแม่ปั้นหัวจนครับ ใครสนใจลูกไอ้มานินก็บอกนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ